สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสันติ official นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านเกิดของผมนะฮะและก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเลสาบทุ่งกุลานะครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลไผ่ขลาต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่สวยสดงดงามนะครับเพราะว่ามนต์เสน่ห์ของทะเลสาบทุ่งกุลาก็คือน้ำที่มีความใสสีเขียวมรกตหนึ่งเดียวในโลกครับน้ำใสเนี่ยต้องบอกว่าใสเหมือนทะเลครับเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำจืดนะฮะไม่ใช่น้ำเค็มนะเพราะว่าแต่ก่อนต้องบอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ทุ่งกุลานะครับแล้วก็มีโครงการพระราชดำริของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับได้ทำโครงการเป็นแก้มลิงนะฮะพอเราขุดเป็นแก้มลิงเสร็จปุ๊บน้ำมันมีความสวยงามก็เลยเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับถือว่าเป็นแหล่งที่ทำมาหากินนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่แพสุขสำราญนาวานะครับ ต้องบอกนะครับว่าผมมาถึงช่วงเช้านะครับผู้ประกอบการหลายคนก็ยังไม่มาถึงที่แพนะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะจะพาแอบเข้าไปชมก่อนนะฮะเพราะว่าปกติเนี่ยประมาณสัก9 โมง 10 โมงนะครับผู้ประกอบการถึงจะ ทำการเปิดแพและก็ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันนะฮะแต่วันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศสดๆนะครับที่ทะเลสาบทุ่งกุลาอัปเดตในปัจจุบันท่านผู้ชมลองดูครับเนี่ย น้ำใส แบบใสแบบมองเห็นพื้นดิน มองเห็นตัวปลาครับท่านผู้ชมนี่คือมนต์เสน่ห์ครับเป็นน้ำธรรมชาติที่ไม่มีการเสริมแต่งไม่มีการใส่สารอะไรทั้งสิ้น นี่ก็จะเป็นสะพานนะครับจากฝั่งจะมาแพเนี่ยประมาณ 20-30 เมตรต้องบอกว่ามาเที่ยวทะเลสาบทุ่งกุลาที่เดียวจบครับมีกิจกรรม adventure มีเจ็ตสกีมี banana boat มีเป็ดน้ำมีห่วงยางมีโชฟามีทุกสิ่งทุกอย่างครับท่านผู้ชม แอบเข้ามาดูก่อนนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับนี่คือสระน้ำของเด็กแล้วก็จะมีสไลเดอร์เล็กๆนะครับท่านผู้ชมเหมาะมากๆนะฮะอันนี้คือเป็นการปรับปรุงแล้วก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะฮะหลังจากโควิด2 ปีที่ผ่านมานะครับทางทะเลสาบทุ่งกุลาก็เลยได้ปรับแนวทางทุกอย่างเพื่อให้คนที่มาเที่ยวที่ทะเลสาบทุ่งกุลานะครับจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมาที่เดียวแล้วจบทุกอย่าง เนี่ยเรามองไปฝั่งนั้นครับจะเห็นครับท่านผู้ชมนี่คือจะเป็นเกาะกลางที่ตั้งอยู่ใจกลางระหว่างทะเลสาบทุ่งกุลานะครับเนี่ยก็จะเป็นสระน้ำท่านผู้ชมตามมาอีกครับ เดี๋ยวพาเข้ามาชมเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นการโปรโมทแพให้ทะเลสาบทุ่งกุลาด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โซน3นะครับแพในแต่ละเจ้าก็จะออกแบบแตกต่างกันนะครับเนี่ยเราก็จะมีที่นั่งแบบนี้ครับ เนี่ยที่นั่งพิงแบบนี้ก็จะเป็นไม้บรรยากาศดีๆเย็นๆสบายนะครับแต่ละแพแต่ละเจ้าก็จะมีการออกแบบไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันนะครับแต่ต้องบอกว่าบรรยากาศเย็นมากๆเพราะเป็นบรรยากาศธรรมชาติเราก็จะมีเสื่อมีสาดให้ลูกค้านะครับมีเปลให้นอนนะครับแล้วก็จะเป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเวลาเราจะเล่นน้ำนะครับเราก็รูดลงมาแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะครับ นี่จะเป็นสไลเดอร์นะครับ แล้วก็ที่ผมยืนอยู่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งมุมของทะเลสาบทุ่งกุลานะครับ ต้องบอกว่าน้ำนี่ใสมากๆท่านผู้ชม ปกตินะเสาร์อาทิตย์นะครับลูกค้าจะเยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาเนี่ยคนจะเริ่มมาประมาณสัก 11 โมง แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์หรือวันเทศกาลเนี่ยใครที่จะมานั่งแพทะเลสาบทุ่งกุลาเนี่ยต้องโทรจองนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลงไปดูแพอีกนะครับ แพในทะเลสาบมีไลฟ์สไตล์แบบไหนบ้างท่านผู้ชมพร้อมแล้วตามมาอีกครับ นี่ก็จะเป็นสระน้ำคุณหนูแพทานตะวันโซน 3 นะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็มาเที่ยวนะครับ ก็แนะนำนะครับ โซนไหนที่เราดูแล้วเราอยากนั่งเราก็แวะได้นะครับ เพราะว่าทุกโซนเนี่ยเป็นแพคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าทุกคนก็พัฒนาเนาะปรับตลอดนะครับ ปรับตลอดให้นักท่องเที่ยวมาแล้วประทับใจนะฮะแม้กระทั่งสระน้ำนี่ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ เป็นไอเดียของผู้ประกอบการนะครับ เพราะว่าอยากรองรับลูกหลานที่มาแล้วแบบได้เที่ยวอยู่ในกรอบพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็พ่อแม่ก็ได้ดูได้เห็นแบบใกล้ชิด ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างมากครับ
ทางร้านของเราก็เลยคิดจะทำให้พวกเขามาเที่ยวแบบสะดวกสบาย
เพื่อให้ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ให้เห็นบรรยากาศสดๆนะครับ
แนะนำแพเบอร์ 9 นะคะ เป็นแพใหญ่เลยค่ะ